พบกับแขกรับเชิญของเราเลยครับคุณแก้มบุ๋มและคุณแอริน รู้สึกยังไงที่มาอยู่ทีมสีแดงครับ
ต้องมูอย่างเดียวเท่านั้น
มูอย่างเดียวเท่านั้น
เตรียมอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่ามีหัวหน้าเป็น
นิกกี้
อ๋อรู้สึกยังไงที่ได้อยู่ทีมนี้ครับ
แอลว่าไม่ต้องเตรียมโอ๊ย ไม่ต้องแข่งเหอะเห็นอย่างเงี้ย
กลับมาแข่งก่อน
รอโอเค
เกมที่หนึ่งขาหนีบทรงพลัง
โอเค ผมถึงนี่สบายผม3 แต้มอย่างเดียว
พี่จะทำ3 แต้มได้กี่ลูก
3 ลูก
ถ้าทำไม่ได้
ขอกระทืบ ทีเดียวนะ ทีเดียว ไปนู่นเลยนะไปนู่นเลยนะ
ไปไหน ตอนนี้สีน้ำเงินมีอยู่5 คะแนน สีแดงง่ายเลย เรามีตุนไว้แล้ว4ใครก่อน
ผมครับ แหมกับผู้หญิงเก่งจังเลย
เกมขาหนีบทรงพลังลัง นี่ก็ไม่ใช่ใครใครก็จะทำได้นะคะเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้พลังของขาหนีบค่ะที่จะต้องฮึบ ฮึบแล้วก็ฮึบนะคะหนีบไม้แบตเอาไว้ให้แน่นค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็ต้องตีค่ะตีให้ลงหลุมนะคะซึ่งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยก็หล่นแบะอยู่ที่ขาบ้างบางก็ตีฟิวเลยไปไกลเลยละค่ะแหมพูดขนาดนี้แล้วนะคะอยากให้ย้อนไปดูหนุ่มหล่อที่มีขาหนีบทรงพลังนะคะอย่างหนุ่มลีฐานัทไปดูกันค่ะว่าขาหนีบของเขานั้นจะแข็งและแรงขนาดไหนไปชมค่ะ
คุณต้องทำอีก10นะครับเพื่อให้เสมอนะตอนนี้เขานำเราอยู่10โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม เฮ้ย เร็วเร็ว
ตียัง
สี่ สี่ เฮ้ยตั้งใจตั้งใจ
ไม่น่าแอคหรอกจริง เอ้ย อย่าลงอย่าลงละ เอ้ย เอ้ยลีเก่ง แรงลี
ครึ่งทางแล้วครับ ยัง5อยู่
เฮ้ยแรงเริ่มหมดแรง เอ้ย เอ้ย เอ้ยแรงแรงแรง
8แล้วทำได้8แล้วเร็ว
แรงแรงลีแรง
เร็วๆ
เหมือนทุกคนมันจะมีเส้นทางของตัวเองที่แบบมัน
11อยู่
ไอ้นี่มันแบบได้เส้นนี้
11อยู่
โอเค เฮ้ยแค่นี้เก่งเก่งเฮ้ยเก่งว่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เก้าเก้าแล้วเก้าเหรอ
ทำ3คะแนนไปได้3ลูกเป็น9คะแนนบวกกับ1คะแนนอีก2เป็น11คะแนน
หนุ่มลีฐานัทนะคะเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะหลังจากที่ย้อนไปดูผู้ที่มีขาหนีบทรงพลังแล้วนะคะก็ถึงราวของผู้ที่อ่อนแอกันแล้วล่ะค่ะเขาก็คือบุคคลในตำนานของใครเบอร์หนึ่งเมเชลเบอร์แมนจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
1 นาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
มันต้อง
ได้สวย
ไปลูกไป
สูงไปโยนสูงไปโยนเตี้ยหน่อยโยนเตี้ยหน่อย โยนเตี้ยหน่อยเตี้ยหน่อย
มิเชล พลิกไม้ พลิกไม้หน่อยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมิเชล ไม่เป็นไรมิเชล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คุณผู้ชมตามมานี่มาดูตรงนี้ ดูปริมาณลูกที่มันอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ลงเลยแม้แต่ลูกเดียว
เก่งมากนะจริงๆแล้วอ่ะ
เป็นไงนิกกี้เป็นไงความรู้สึกเป็นไงไม่เป็นไรบรรยากาศเดิมๆ ไม่เป็นไรมิเชลอีกทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบรรยากาศเดิม
ย้อนไปดูแล้วนะคะก็สงสารสาวมิเชลเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นไรนะคะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป <laughs> สนุกสนานกันพอสมควรแล้วนะคะไปแข่งขันกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
พี่ป๋องครับนิกกี้เขาจะเล่นแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าพี่ทำ3คะแนนไม่ได้3ลูกเขาจะกระทืบพี่กลางรายการพี่จะท้าเลยเขาไหม
เหมือนกัน
ไอ้
ผัดกันกระทืบกัน ได้ คนละทีคนละที เอามาคนอยู่ต้องเจอ
60 วินาทีเหมือนกันคุณตามเขาอยู่1คะแนนตอนนี้สีน้ำเงินมี5สีแดงมีแค่
ครับ ครับ
4ถ้าคุณทำได้3ลูก คุณได้9แล้วนะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม นี่ เร็ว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  เฮ้ย เฮ้ย 4คะแนน6คะแนน6แล้วนะครับ6แล้วนะครับ7อยู่นะครับตอนนี้7อยู่8แล้ว เฮ้ย8แล้ว8แล้ว9
อีกลูกเดียว อีกลูก อีกแค่ลูกเดียว
หมดเวลา
มาดิ
หมดเวลา
อีกลูกเดียวเอง
ก็หมดเวลาไปแล้วไง
ลูกนี้เข้าหนึ่งอ่ะมาเนี่ย
ถ้าเข้านะ
ถ้าเข้าอ่ะหมดเวลาไปแล้ว นิกกี้ทำได้12คะแนนรวมของเก่านะครับที่มีอยู่4เป็น16คะแนน แต่เดี๋ยวก่อน เขามีท้ากันส่วนตัว
ถ้าลูกนี้ลง
ถ้าลูกนี้ลงคุณจะทำอะไรเขานะ
กระทืบตายคารายการ
โอเค วัดกันที่ลูกนี้นะ
วัดกันที่ลูกนี้ลูกเดียว
ลูกเดียวละ
เอาพี่
มาเนี่ย
ใจเต้นไหม ใจเต้นไหม
มา
คิดว่าลงไหม
ไม่ลง
ต้องลงแล้วพี่นิกกี้
เด็กมวนซืน ไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะกล่าวเข้ามาแถวนี้หน่อยตัว
ตาย ไม่กระทืบเขาไม่ลงครับ
ครับ
รักเขา
โอ้
รักเขาเพราะว่า
แต่ถ้าเมื่อกี้ตีลง
เอาจนตาย
ตอนนี้นะครับสีแดงมีอยู่16คะแนนสีน้ำเงินมีอยู่5คะแนนต่อไปเป็นทีของทีมสีน้ำเงิน
ค่ะ
คนสุดท้ายคือจีน่า
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
เลย
ซึ่งเขาเล่นบ่อยเขาน่าจะได้เยอะนะ
เขาบอกเกมนี้เป็นเกมที่หนูเล่นไม่ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
60 วินาทีนะทำให้ได้มากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้คุณตามเขาอยู่เยอะ
เยอะอยู่อะ
ตามอยู่11คะแนนอ่ะ
จบมันไปเสียท่าตรงพี่ป๋องอะเนาะ
พร้อมนะ มา60 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม เอ้ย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  เอ้ยยังศูนย์อยู่เลยนะครับตอนนี้0คะแนนเอ้ย เปลี่ยนที่ด้วย หนึ่ง อยู่ที่หนึ่ง 5 4 3 2 1หมดเวลา
ไม่ลงนะ
จีน่านะครับทำไปได้เพิ่มอีกแค่2คะแนนรวมของเก่าเป็น7คะแนน ในเมื่อที่ทีมสีแดงชนะแล้วเราจะให้เชอร์เบลเล่นเพื่อตอกย้ำ
ได้
ถึงความสามารถของสีแดง60วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยแรงเชอร์เบลแรงว่ะ
เฮ้ย
ใจอยู่ เชอร์เบลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชอร์เบล
ตีไม่มีเสียงเลยเนาะ
มาเชอร์เบล มา
เปลี่ยนที่ไป เปลี่ยนที่ไป
ยัง
ไม่เป็นไรต่อให้ทำอะไรไม่ได้นะเชอร์เบลไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวนะครับในเกมนี้นะครับสีแดงรับไปทั้งหมด16คะแนนสีน้ำเงิน7คะแนนดังนั้น สีแดงรับไปก่อนเลย1ดาว มาถึงเกมที่2ของเรานะครับเกมสายย่อ แต่ละทีมนะครับจะส่งตัวแทนออกมาพร้อมกันทีละ1คนจะมีรัดเอวไว้แล้วก็จะมีเชือกผูกกับไม้ที่ปลายเชือกต้องย่อเพื่อให้ไม้เนี่ยเข้าไปในขวดนม แล้วยกขวดนมขึ้นให้ได้ทีมไหนที่ทำได้ก่อนและมากกว่า รับไปเลยอีก2ดาว
นี่
เราตามเขาอยู่นะ
ครับ
เขามีแล้ว1ดาวนะ เกมนี้คุณคิดว่าคุณจะชนะไหมครับสีน้ำเงิน
ชนะหรือไม่ชนะไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ทั้งสองทีมเนี่ยใช้เวลาเป็นวันได้ไหม
โอ้ก็ต้องถามเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นชั่วโมงเป็นวันเนี่ยมันแล้วไงอ่ะแล้วไง
เฮ้ยแต่มีคนหนึ่งเขาทำเร็วมาก
ใครคะ
ใคร
คือได้ทั้งเร็วสุดและก็ช้าสุดก็
เคยมาแล้ว
เคยแล้วครั้งที่แล้ว
ไม่มีคำว่าตรงกลางมีแต่เร็วมากกับไม่เข้าเลย
อุ้ย
ทางนี้ล่ะ
ผมอยากเจอป๋องนะ
เอาจริงเหรอ
ผมอยากเจอป๋องนะ
อยากเจอป๋องแล้วก็ส่ง
แล้วก็ส่งคนอื่น
แก้มบุ๋มไปแทน
ป๋องขึ้นมา
คนแรกเลยนะ
เจอป๋องเลย
เล่นให้ดูนะ
มา
พร้อมไหมฮะ
ได้
พร้อมครับ
ทั้งคู่ถ้าพร้อมแล้วใครทำได้ก่อนชนะเลยนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
กระเถิบไปข้างหน้ากระเถิบไปข้างหน้าไม่ได้อย่างนี้
นิดเดียวนิดเดียวนิกกี้นิดเดียวเอ้ย นิดเดียวนิกกี้นิดเดียวเอ้ย สำเร็จแล้ว
กูยังไม่ได้ย่อ ได้แล้วเหรอ บ้ามาเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดโอเค สีแดงรับไปก่อนนะครับ1คะแนน
บอกแล้วว่าไม่ต้องแข่ง
คู่ที่2คุณจะส่งใครมาเจอใครเชอร์เบลกับใครครับ
จีน่าหัวหน้าทีมค่ะหัวหน้าทีมหนูเก่งมาก
มาเลย
เอาละค่ะศึกระหว่างพ่อลูกจบไปอย่างรวดเร็วเลยละค่ะเป็นเพราะความเสี่ยงของหนุ่มนิกกี้เลยเอาชนะพ่อป๋องไปอย่างง่ายได้แต่ตอนนี้นะคะยังเหลืออีก2คู่นะคะช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมที่2และได้ดาวไปสะสมเพิ่มกันนะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
เร็ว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 
สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดความสนุกคลิปเกมสุดฮาพร้อมความบันเทิงแบบจัดเต็มก็เข้าไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook ใครเบอร์หนึ่งแล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะคะ
ทำเพื่อกู้หน้าสีน้ำเงินนะจีน่านะ
ไม่ได้พ่อ
ทำปุ๊บถ้าเราชนะชนะเลยนะเชอเบลถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เชอเบลได้แล้วเชอเบลได้แล้วเชอเบลได้แล้ว เชอเบลเชอเบล เชอเบลได้แล้ว
เฮ้ยจะได้แล้ว
เชอเบลได้แล้ว
โนดีนะ yes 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 yes
เบล
โอ๊ยกูก็ลุ้นมาหยอดตามอยู่
เข้าไปแล้วยังเข้าแล้ว
ทีนี้ ทีนี้แล้วปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยไปปล่อยไป เหยียบไฟนิดนึงเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว ตื่นเต้น
ช้าๆ หย่อนตูดมาหย่อนตูดมาหย่อนตูดมา
เฮ้ย
อย่าเพิ่ง
โอเค โอเค
เรียบร้อย โอ้ เก่งมาก
ใช่ไหมว่าเกือบไปนะ
เกือบหลายรอบแล้วสีน้ำเงินกู้หน้ามาได้นะครับเป็น1-1คะแนน
แอร์สู้ๆแอร์สู้
คู่สุดท้ายครับวัดกันที่แอรินกับแก้มบุ๋มเลยนะครับใครชนะรับไปเลยนะครับให้ทีมตัวเองอีก2ดาวถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
หย่อนมาหย่อนมาหย่อนมา หย่อนมาหย่อนมา ดีช้าลงมา ช้าช้า ช้า
โอ้โห ไวมาก
โอ้โหไวเลยอ่ะ ไวมากคุณแอรินไวมาก
ดังนั้นนะครับสีน้ำเงินนะครับทำได้ไปอีก1คะแนนรับรวมกับของเก่าเป็น2คะแนน ดังนั้นสีน้ำเงินชนะไปรับไปเลย2ดาว
อ้าวเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกำลังสนุกอยู่เลยเชียว แข่งขันจบกันไปแล้วนะคะ2เกมค่ะตอนนี้ทางสีน้ำเงินนะคะมีดาวสะสมมากกว่าทีมสีแดงแล้วล่ะค่ะแต่ว่าศึกสงครามครั้งนี้นะคะยังไม่จบค่ะอย่าเพิ่งนับศพผู้เข้าแข่งขันเด็ดขาดยังมีอีกหนึ่งเกมค่ะให้ได้สะสมดาวถึง3ดวงทีมไหนจะชนะไปกันนะพรุ่งนี้กลับมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะเวลาดีเวลาเดิม 10:55 น.อย่าลืมกดมารอกันนะคะ
เกมซ้อมโหลด
พ่อเลยเปิดเลย
อ่ะงั้นพ่อเปิด
ไม่มีปัญหา
ออกไปส้ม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  ส้ม ป๋องช้าแล้วก็พลาดด้วย ถ้าแพ้ก็แพ้
สายตาฟ้าฝ่า
ส้ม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 ว้าวส้มส้มว้าว ส้ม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 เอ้ยโอ้ยส้มส้ม